สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็มายามลอบนะครับ ยามลอบยืนคือเก่าเนี่ยครับสองหลังคือเก่าเนี่ยน้ำบกแห้งนะครับ จะมีปลาถืออย่างบู้นี่ครับน้ำบกแห้งครับ น้ำตื้นแล้ว ท้ายมือเลยครับบันไดมาย่ามเลย มีปลาถึงไอ้บ่พอได้ปิ้งบ่เนี่ย โอ้ยเหือพายไปมาเนี่ยโอ้พัง ปลาเผือกมืดครับ ปลากะทิ บกเข้ารอบแล้วนี่นะ โปงไปหลายโพดครับ ที่โปงมีแต่หู้นี่ ได้ปลาสิถึงหลอกนี่ หมุนไอ้ปุ้ยเลยครับ นี่ก็มาลองเบิ่งเลยนะครับ น้ำตื้นบ่ได้ลงหรอกครับ ที่เฮือ ตั้งห้อยคันหมด ประตูบ่ ก็ยังเงียบเลย เอาแล้วเอาแล้ว ดิ้นแห้งเหรอ ตัวใหญ่เลยครับ โอ้เกาะใหม่นะครับ บึ้มเริ่มเลยพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เลย โอ้ ปลานิลครับปลานิล รุ่นโลกลัวแล้วพี่น้องนี่รุ่น ใหญ่ๆครับ ว่านปลานิลติดประตูจะนับเลย หนึ่งตัว โอ้ ตัวหนึ่งก็คือจังหนักๆอ่ะ โอ้โห ไปทิมไว้จาก 3-4 คืนก็มาย่ำพี่น้อง ก็ได้ตู้สองตู้ก็ยังดีไปปลาใหญ่ๆ โอ้ งัดจกยากเลย โอ้ยังกัดหู ปลาโดว่าเห็ดขาดครับนี่ จกมือล้มมือเลยครับนี่ หนูเข่าบ่ครับ ตัวใหญ่ โอ้ มันเกาะยังอยู่ เริ่มเลยพี่น้อง ว่ายเต้นออกบ่ โอ้เต้นออกก็เสียดายนะ ปลาขาว ยังเห็ดขาดหูจุงปูงนี่ไหม จกเกือบได้แล้วนั่น ป้าให้หนูสงสัยหนูแล้วครับ เอาใส่ถิ่มไว้นี่แหละ คันมันถือมาจับรอบยกหน่อยนึงมันจะต่ำเลยแหละก็คึบเลยครับโอ้ ก็มีความหวังเลยนะครับ เมื่อไหร่มาเฮ็ดดีๆอีก เอา นี่ครับมาเบิ่งหลังนี้อีกพี่น้อง หลังฟังทางนี้มาจิถือว่า สุดก้นจะถือแต่หลังนั้นแล้วพี่น้องหลังที่ หลังนี้ อันนี้มาปีอันนี้มาถือหลังทางปีดู ได้มาเฮ็ดมาแต่งให้มันดีจักหน่อย ไปเหือไปมากอะ พังหมดแล้ว ยังเกาะวะ ไม่ได้ก็ย่ามเป็นมันนี่แหละ มานี่บ่ โตบ่ คึกๆเลยบ่ เงียบเลยพี่น้อง นั่นนี่บ่ถึก มีขาดเนี่ยบ่ลองสำรวจเบิ่งก่อน อันนี้มันเป็นตะข่าย ขาวข่ายหน่อย เอ็นมันหน่อยครับถ้าถือตัวใหญ่ๆก็บ่อาจจะแตกได้ อ่ะ น้องทำปีปานนินคือบ่ แลนเลยครับ ถึกเลยพี่น้อง กลับมาขึ้นมันไปบ่ได้ ออกมาใส่เหือที่จะไปได้ ครับพี่น้องมันนี่ก็ ย่ำรอบแล้วครับปลานิลตัวใหญ่เลยครับ ประมาณกิโลครึ่งเลยครับ มัดใหญ่เลยครับ พี่น้องเบิ่งครับ ครับประมาณ ก็ได้ตัวเดียวเท่านี้เลยครับ ลังหนึ่งบทถือครับ รับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามให้นำแน่นะครับ รับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ